นะครับ อย่าลืมกด sub ให้ได้ หนึ่งพัน sub แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ แล้วเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับ ผมจะมาฟาร์มต่อนะ ฟาร์มเคล็ดลับสามก๊กผมผมใช้เวลาฟาร์มถึงตีหนึ่ง การโจมตีก็สี่พันกว่าอยู่
ในพจนานุกรมข้าไม่มีคำว่าล่าถอย แข็งแกร่งยากทำลาย กล้าหาญชะกาจกัน
วิญญาณกลียุค
บุกตามข้ามา อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
หงร้องก้าวฟ้า เสียงขลุ่ยกึกก้อง
แข็งแกร่งยาก
สังหารศัตรูอย่างห้าวหาญ
กระทิงพุ่งชน แข็งแกร่งยากทำลาย กล้าหาญชะกาจกัน
ห้าร้อยแปดสิบแล้วก็
หงร้องก้าวฟ้า
ไม่ตายนะโอเค
ชิงตำแหน่งเจ้าซะ อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
เราจะแพ้ใช่ไหมเนี่ย เลือดเหลือเยอะเลย เฮ้ยไม่แพ้ว่ะฮิวได้เรื่อยๆเลยว่ะ
เสียงขลุ่ยบรรเลง
ยกเว้นแม่ทัพนะครับแม่ทัพแม่งฮิว
สังหารศัตรูอย่างห้าวหาญ
ไม่ ไม่ฮิวแม่ทัพใช่เลย
เจ้าเมืองจินใต้ แข็งแกร่งยากทำลาย
เอาแม่ทัพตาย
ชิงตำแหน่งเจ้าซะ
วิญญาณกลียุ
เฮ้ย แม่ทัพตาย
เสียงขลุ่ยบรรเลง
เลย นี่ตัวอะไร ได้ตัวอะไรเธอมานี่ ช่างมันเถอะ อืมเข้าใจแล้ว
ใครอยากลองทำลายล้างทุกสิ่ง
ใครที่ใส่ข้างหน้าให้ผม
หนึ่งดาบถึงชีวิต
ไม่จริง
แสงทะลวงรั้ว หนึ่งดาบถึงชีพี่น้องร่วมใจ มาแล้ว ทำลายล้างทุกสิ่ง จันเที่ยวชิงหลง กล้า
มีน้ำหนึ่งแล้วก็มีน้ำส้ม มีน้ำส้มแล้วก็มีน้ำหนึ่ง
กรงเสือหน้าด่าน แม่ทัพเทพสำแดง สามผู้กล้าสวนพ้อ พี่น้องสร้างชื่อ
ยินดีกับท่านแม่ทัพเทพที่เปิดอัตชีวประวัติผู้กล้าสำเร็จ
แม่ทัพดังกลียุค เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น เจ้าเป็นใคร
เราสามารถเข้าไปยังอัตชีวประวัติแม่ทัพเทพ สัมผัสเรื่องราวชีวิตของแม่ทัพผู้โด่งดัง ท่านแม่ทัพกดที่รายการภารกิจเพื่อดูข้อความแนะนำ
ดี ไม่นึกว่าที่เมืองซุนกวนจะได้พบวีรบุรุษที่กล้าหาญเช่นนี้ ไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไร
รับรับ
เสี่ยวเอ้อ ขอสุราตู้ขังชั้นดีสองช่าง
ไม่ได้เล่นสนามเลย
หญิงงามกลียุค
กรงเล็บมังกรเทพ หมุนคิวมาแล้ว
หงร้องก้าวฟ้า อย่าได้ดูถูกข้า หญิงงามกลียุค เสียงขลุ่ยกึกก้อง สังหารศัตรูอย่างห้าวหาญ
เจ้าเมืองจิงใต้
หงร้องก้าวฟ้า
ทหาร ทหาร มีคนก่อเรื่อง
โจรหูยานที่ไหน กล้าข่มเหงประชาชน
หนึ่งดาบถึงชีวิต
จันเซี่ยวชิงหลง
หนึ่งดาบถึงชีทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
หญิงงามกลียุค
ฟันต่อฟัน
หงร้องก้าวฟ้า หญิงงามกลียุค
คนชั้นต่ำ
บุกโดยไม่ตั้งตัว
เจ้าเมืองจินใต้
ฟันต่อฟัน
รับลูกธนูเข้าไปซะ หงร้องก้าวฟ้า
หนึ่งดาบถึงชีวิต
เสียงขลุ่ยกึกก้อง
หนึ่งดาบถึงเกิดใหม่จากกองไฟ
หญิงงามกลียุค
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
โอ้โทษทีลืมไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอเคก็ถือว่ามันเนี่ยก็เก่งใช้ได้นะครับ อึดอยู่ มันไม่ได้อึดนี่ว่ามันหิว อย่าบอกนะว่าทีมผมจะแพ้ ไม่มีทาง ไม่มีทางแพ้ ไอ้เนี่ยมันออกจากกาก ฉันจะแพ้มันได้ยังไง อ่ะนั่นไงว่าละ นั่นไง
แพ้เป็นการเข้าใจ
การฟาร์มนี่มันดี
ข้าเข้าใจคนดีผิดไป
ผมฟาร์มบ่อยนะ
เท่าแก่ขอเนื้อห้าชั่ง
อืม อืม
ตอนนี้
นำวีรบุรุษมารวมตัว ร่วมสาบานคุณธรรมส่วนท้อง
โอเค ท่านผู้ชมใครที่ผ่านด่านสามด่านนี้แล้วคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ
หลังจากที่ชนะด่านเฮาโลกวน โจโฉเตรียมไล่ล่าบุกตีหลกเอียง ปราบตัน
ไม่ได้จะสู้ อืม ทูไคเซ
ข้าจะรวบรวมเศษม้วนบันทึกสามก๊กทั้งหมดเพื่อกอบกู้โลก
ตีด ตีดตีด ตีด ไอ้นี่เลเวลสิบ นี่ โอ้ไม่มีอะไรให้อัพเลย
ข้าจะรวบรวมเศษม้วนบันทึกสามก๊กทั้งหมดเพื่อกอบกู้โลก
ออกจากเทพแม่งมีเหี้ยอะไรให้อัพเลยไอ้สัตว์
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้หล้าได้
ไอ้นี่เลเวลศูนย์ เอออัพเวลให้มันสักหน่อยแล้วกัน ว่าละ
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้
เวลศูนย์จริงด้วยสมข้อทำไมการโจมตีมันบอก ไอ้แม่ทัพนี่มันอัพเวลได้เรื่อยๆเลย แม่ทัพ
มีเสียงครุยมีเพื่อนรักข้าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันเหงา
ไหนอีนี่ โอ้ยอีนี่ก็เวลศูนย์ สงสัยกูต้องรีบฟาร์มให้ หัวมา
อยากตั้งค่ายเข้าพิชิตศัตรูแกร่ง
แล้ว ฟาร์มให้แม่ทัพ
แทงทะลวงรั้ว เข้าเป้าได้ทุกดอก แทงทะลวงรั้ว
อย่าได้ดูถูกข้า
จัดการมัน หัวปอกไว้เข้าปากอีก
พวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณภายใต้ดาบของข้า
แทงทะลวงรั้ว
ที่เหลือนี่คือต้องการฟาร์มอย่างเดียว
จงแผดเผา
รับลูกธนูข้าไปซะ
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
หกร้องเก้าฟ้า
หนึ่งดาบถึงชีวิต หนึ่งดาบถึง
สังหารศัตรูอย่างห้าวหาญ
กระทิงพุ่งชน
หกร้องเก้าฟ้า
แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด สู้ดังผีพยัคฆ์
วิญญาณปลียุ
รวมพลังร่วมใจ
อย่าได้ดูถูกข้า
กรงเล็บมังกรเทพ เคล็ดเยี่ยมจักรวาล เคล็ดเยี่ยมจักรวาล
หกร้องเก้าฟ้า
ถ่ายได้สิบสามนาทีก่อน
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้ล่าได้ สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้ล่าได้
อ่ะคลิปจบเพียงเท่านี้ นะ ครับ